เพื่อนคนต่อไปนะครับที่เราจะถามนะครับว่าอยากให้เราเอางบ 10,000 บาทไปทำอะไรก็คือคุณฝนนลินทิพย์นั่นเองนะครับ โทรหาฝนก่อน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ไต้หวัน
อยู่ไต้หวันโอ้ มึงได้ถูกคัดเลือกให้เป็นเพื่อนที่ต้องบอกว่าจะเอางบ 10,000 บาทไปช่วยใครทำอะไร
เอาเองได้ปะช่วยคนอื่น
ช่วยตัวเอง เพื่อน เราจะไม่
ช่วงนี้
เราโอน 10,000 บาทไม่ได้เราต้องให้ช่วยคนอื่น
ไม่ได้
ช่วยคนอื่นก่อนเรายังเป็นเพื่อนตลอดไป
ช่วงนี้กูร้อนเงินนะ ถ้าเกิดให้ช่วยใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ช่วยหลายอย่างมากแต
อย่างเดียวก่อนอย่างเดียวอย่างเดียว
่ว่า อย่างเดียวเอางี้ดีกว่าเอางี้ง่ายๆเลยใกล้ๆตัวเวลาตื่นมาตอนเช้าจะต้องมีคนทำความสะอาด แถวแถวโซนถนนเราแล้วก็เคยเห็นออกข่าวเขาค่อนข้างเสี่ยงก็คือคนกวาดขยะ
กวาดขยะกวาดขยะตามถนนอย่างนี้
ดีไหม กวาดขยะ ใช่เพราะว่าหนึ่งคือคนไม่ค่อยให้ความสนใจเงินเดือนเขาน้อยเขาอาจจะต้องเสี่ยงตื่นมาตี 4ตี 5เพื่อที่จะกวาดขยะกวาดถนนให้มันแบบสะอาดตลอดแล้วไม่มีใครไปช่วยเหลือเขาอะเข้าใจปะ
อ่ะโอเครับโจทย์ bye bye เพื่อนเที่ยวให้สนุกเจอกัน
บายบายอนุโมทนาบุญด้วยนะเพื่อน
thank you thank you มากที่ช่วยคิดช่วยบอก bye bye
ใช่ส่งตรงบ๊ายบาย
จ้าจ้า กวาดถนน ต้องขับหาใช่ไหม ไปไป ไปสิไป เพื่อนฝนบอกว่า ให้ไปช่วยคนกวาดถนนนะครับ โอเค ใส่ไปก่อนพี่ก็จะได้ลุ้นๆเซิร์ฟ บางซองสอง บางซองหนึ่ง ครบแล้วนะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000อยู่ในนี้ไป สรุปแล้วคือ เขามีมากกว่าจำนวนซอง <laughs> เราก็เลยต้องเพิ่ม แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า เขาใช่คนกวาดถนนหรือเปล่านะฝน เดี๋ยวเราจะลงไปถามเขาพร้อมกันถ้าใช่แล้วก็จะทำตามที่ฝนบอกโอเคไหมไป สวัสดีครับ ใครกวาดถนนบ้างมีใครกวาดถนนไหมครับอันนี้ชุดกวาดถนนใช่ไหมครับ
อันนี้คือกวาดถนน
คือผมมาตามเพื่อนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ย มาช่วยพี่ๆที่กวาดถนน เพราะว่าทุกคนทำให้แบบ บ้านเมืองน่าอยู่อะไรเงี้ยเพื่อนผมชื่อฝนนลินทิพย์อะครับเป็นนักแสดงเขาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยมาตามหาพี่ๆที่กวาดถนนผมก็เลยขับดูว่า มีไหมซึ่ง
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาเขาพักพอดี
เอาเขาพักพอดีต้องมาตี 4 ตี 5เลยนะฮะ
กวาดเสร็จแล้ว
ยังไม่ตื่นเลยสิ นี่ที่มา8 โมง 9 โมงนี่คิดว่าเช้าแล้วยังไม่ทันเหรอ
ไม่ใช่นี่รอบเช้านี่คือกวาดเสร็จแล้วค่ะ
กวาดเสร็จแล้วเหรอฮะ
กวาดเสร็จแล้ว
แต่ยังมีพี่คนเดียวที่ใส่ชุดอยู่
จ้ะ
แล้วนี้กวาดไหมฮะ
กวาดเหมือนกัน
กวาดเหมือนกัน กวาดทุกคนยกเว้นเด็กคนนั้นใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรให้เขาแบ่งกัน ตรงนี้มีกี่คนฮะ2 4 6 8 10 12 14 16 17ตรงนี้มี17สวัสดีปีใหม่นะครับแบ่งกันนะครับ1ซอง2ท่านครับ1ซอง2ท่านนะครับแบ่งกันนะครับข้างใน พี่แบ่งกันนะพี่แบ่งกันนะพี่แบ่งกันนะ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันซองละ2คนนะ มาทำตามที่เพื่อนบอกครับ มาทำตามที่เพื่อนบอก
รวยจ้า
แบ่งกันนะ
ใจดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ขอถ่ายรูปหน่อยเจ้
เย้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มาใหม่นะน้อง
เฮ้ย
ไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ
ชื่อแมนครับ
ชื่อแมนจ้า น้องแมนน้องแมนขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ระวังรถกันด้วยนะครับเวลากวาด บ๊ายบายครับ โอ้โห ตอนแรกเราเห็น7คน8คนอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยนะฮะฝนทำตามที่เพื่อนบอกแล้วนะครับ เราได้เอางบ 10,000 บาทมาช่วยเหลือคนที่เขา กวาดขยะให้กับพวกเราทุกคน
ถือว่าเป็นของขวัญตรุษจีนไง
เป็นแบบอั่งเปาพอดีเราก็ใส่ไปซองละพันนะเราก็ไม่รู้อ่ะคือเรามาแบบไม่ได้เตรียมกับใครไว้ก่อนเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมี10คนเป๊ะหรือ7คน8คนสรุปมีประมาณเกือบ20แล้วเลยให้เขาแบ่งกันเอาไปแบ่งกันแล้วกันตื่นเต้นมากโหคนลุมไม่เคยเจอไม่เคยช่วยใครแล้วคนลุมเข้ามาเยอะขนาดนี้ถือว่า mission complete ค่านี้ต้องขอบคุณฝนด้วยนะครับที่บอกให้เรามาทำสิ่งดีๆแบบนี้ครับ